ประโยชน์ของสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่นอกเหนือจากความเมาที่คุณอาจคาดไม่ถึง สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ใครหลายๆท่านนะคะ ดื่มกันเป็นประจำนั้น นอกจากจะทำให้เมาแล้วเนี่ย มันก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายที่คุณอาจจะไม่ทราบมาก่อนก็ได้นะคะ แบบว่า เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ อะงงเด้งงเด้ เรามาดูประโยชน์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ละชนิดกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเจ๋งขนาดไหน 1. เราสามารถทำความสะอาดหน้าต่างได้ด้วยวอดก้า ด้วยการผสมวอดก้าและน้ำในขวดสเปรย์ จากนั้นก็นำไปพ่นทำความสะอาดนะคะ 2. วอดก้าผสมกับน้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับกระจกเงาได้นะคะ สามารถที่จะทำความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยม 3. ทำให้ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรง เบียร์ช่วยให้ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรง ถ้าเกิดคุณเกิดดื่มไม่หมดขึ้นมานะคะ ก็สามารถที่จะเทใส่ต้นไม้คุณได้เลยเป็นปุ๋ยชั้นดี แต่ว่าถ้าจะซื้อเบียร์เพื่อมาเป็นปุ๋ยของต้นไม้ ก็ดูแล้วก็ต้องพิจารณากันนะคะว่าจะคุ้มหรือไม่ 4. ทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ผ้าที่ไม่สามารถนำไปซักได้ เช่นโซฟา ก็ให้ใช้วอดก้านะคะ 2 ออนซ์ บวกกับน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วปิดท้ายด้วยน้ำมันหอมระเหยที่คุณชอบใช้ จากนั้นก็ใช้มันทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่สามารถนำไปซักได้ เช่นโซฟาเป็นต้นค่ะ 5. ใช้สูตรตามข้อ 4 ช่วยขจัดกลิ่นเสื้อผ้าใหม่ที่เพิ่งซื้อมาค่ะ 6. ขจัดคราบเหนียวจากฉลากที่ติดกับขวดแก้ว เพียงนำไปแช่ในวอดก้า 7. วอดก้าใช้เช็ดคราบครีมกันแดดที่ติดกับแว่นได้ เพียงนำไปชุบกับผ้าขนหนูนิดหน่อย แล้วนำไปเช็ดดูค่ะ 8. วอดก้านำไปใช้ถูกับโครเมียมที่ก๊อกน้ำ ก็จะช่วยขจัดคราบสกปรกออก 9. เบียร์หรือไวน์สามารถใช้บรรเทาความเจ็บปวดของพิษแมงกะพรุนได้ เพียงแค่เทลงไปที่บาดแผล 10. ทำความสะอาดเครื่องประดับของคุณ โดยการแช่ในเหล้ายิน 11 ทำความสะอาดคราบไวน์แดงด้วยไวน์ขาวและเบกกิ้งโซดา นำคราบไวน์แดงที่เปื้อนนะคะไปแช่ไว้สัก 2-3 ชั่วโมง 12 วอดก้าครึ่งถ้วยผสมกับโรสแมรี่ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกันทิ้งไว้ 2 วัน นำไปล้างผมจะช่วยกำจัดรังแคได้ค่ะ 13 วอดก้านำไปล้างยางจากต้นไม้ที่มีพิษ เพื่อลดอาการบวมคันที่เกิดขึ้น 14 วิสกี้จะช่วยดับกลิ่นเหม็นที่ติดอยู่ที่เขียง หลังจากที่คุณใช้เขียงทำอาหารได้ค่ะ 15 ทาวอดก้าบางๆนะคะ ลงไปที่แผ่นด้านข้างของพลาสเตอร์ปิดแผล จะทำให้แกะออกโดยไม่เจ็บค่ะ 16 วอดก้าช่วยให้ดอกไม้สดอยู่ในแจกันได้นานขึ้น โดยการใช้วอดก้านะคะ ใส่น้ำตาลไป 1 ช้อนชาผสมน้ำ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยรักษาความสดของดอกไม้ในแจกันได้นานยิ่งขึ้นค่ะ พิเศษ ช่วงถามตอบ ก็มีคำถามกันมาหลากหลายคำถามอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะทยอยลงในช่วงนี้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่ถามเรื่องชื่อหนังนี้คือชื่ออะไรก็ตอบไปแล้วนะคะ ก็คือ Human Pork Chop นั่นเอง อีกคำถามหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถามมา แมงดาคืออะไรครับ จริงๆมีหลายคนที่ถามเข้ามาเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าจะอธิบายให้ฟังถึงที่มาให้ฟังแล้วกันค่ะ แมงดาเนี่ยเป็นคำด่าที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะคะสำหรับผู้ชายบางคนมักใช้ในเหตุการณ์ที่คู่สามีภรรยาบางคู่ที่ฝ่ายชายชอบเอาเปรียบฝ่ายหญิง เกาะผู้หญิงกินอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งดูจริงๆก็ดูไม่เป็นช้างเท้าหน้าเอาเสียเลยนะคะว่าไหม สำหรับเหตุผลที่เปรียบผู้ชายเหล่านี้ว่าเป็นแมงดานั้น ซึ่งแมงดาที่นำมาเปรียบเทียบนะคะ จะเป็นแมงดาทะเลค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 4 ชนิด แต่ในน่านน้ำไทยเนี่ยจะพบเพียงแค่ 2 ชนิดเท่านั้น คือ 1 แมงดาจานหรือแมงดาหางเหลี่ยม 2 แมงดาถ้วยหรือแมงดาหางกลมนะคะ ซึ่งแมงดาเหล่านี้เนี่ยตัวผู้หรือตัวเมียก็จะดูกันง่ายๆค่ะ ตัวเมียจะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าตัวผู้ และตัวผู้ก็จะมีด้านหน้าเว้าขึ้นค่ะ เวลาที่พวกมันถึงฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้ก็จะเกาะบนหลังตัวเมีย โดยการใช้ตะขอเกี่ยวกับตัวเมียเอาไว้ตลอดฤดูเวลาผสมพันธุ์ ตัวเมียไปไหน ตัวผู้ก็จะเกาะติดไปด้วยตลอดเวลา และตอนวางไข่ ตัวเมียก็ยังมีหน้าที่ขุดหลุมและวางไข่ ส่วนตัวผู้ก็จะรอปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปผสมอย่างเดียว สบายไหมล่ะคะ และพฤติกรรมเกาะตัวเมียแบบนี้ล่ะค่ะ เลยทำให้คนเรานำมาเปรียบเทียบกับผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินนั่นเองค่ะ ก็เพิ่มเติมกันอีกสักนิดนะคะ เวลาที่ชาวประมงจับแมงดาได้ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะจับโยนลงทะเลอย่างไร้ประโยชน์ แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็ยังมีไข่ไว้มาขายได้ไงคะ ซึ่งก็น่าจะขยายความได้อีกว่า ผู้ชายที่โดนด่าว่าแมงดานั้นเกาะผู้หญิงกิน แถมยังไร้ประโยชน์อีกด้วย เหตุผลก็เป็นประการฉะนี้ละจ้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก viralnova.com ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป อ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ